อ่ะครับสำหรับบทที่หนึ่งนะครับก็เรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับผม ก็เรื่องแรกนะครับก็จะพูดถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับก็เขาบอกว่า ฟังก์ชันตรีโกณมิติทั้งหกฟังก์ชันหกฟังก์ชันตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี sin cos tan sec cosec cot นะครับเขาบอกว่าสามารถนิยาม ด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยคือหมายความว่าสามารถหาค่าทั้งหกฟังก์ชันเนี่ยด้วยวงกลมหนึ่งหน่วย นะครับซึ่งเป็นวงกลมที่มีรัศมี หนึ่งหน่วยและมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด เพราะว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดตรงนี้ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะนะครับ ดังนั้นสรุปสรุปแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ ก็คือวงกลมที่มีสมการอันนี้ต้องพูดถึงสมการวงกลมก่อนนะครับนักเรียนต้องรู้ว่าสมการวงกลมเนี่ยปกติก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองถูกไหมงั้นถ้า r ของเราเป็นหนึ่งยกกำลังสองยังไงก็ได้หนึ่ง นะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับสูตรสมการวงกลมตรงนี้ทำให้เราทราบว่า แล้วถ้าเรามีแกนแกนแกน y แกน x แบบนี้แล้ววาดวงกลมขึ้นมาเนี่ยนะครับวงกลมหนึ่งหน่วยตรงนี้แสดงว่ารัศมีของเขาเนี่ยยาวแค่หนึ่งหน่วยนะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับของแกน x ของแกน y นะครับและเส้นรอบรูปครับเส้นรอบรูปวัดจากจุดตรงนี้วัดมาจนรอบตรงนี้นะครับจะยาวเท่ากับสองพาย นะครับเพราะปกติเส้นรอบรูปนะครับสูตรก็คือสองพาย r ถูกไหมงั้นพอ r เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับก็เท่ากับสองพายคูณหนึ่งก็คือหนึ่งรอบก็เท่ากับสองพายนั่นเอง นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความยาวของเส้นรอบวงกลมกันนะครับว่าแต่ละจุดยาวเท่าไหร่กันบ้าง นะครับ ต้องกำหนดแบบนี้ว่าต่อไปเนี่ยเราจะกำหนดสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ กำหนดจำนวนจริงตัวนี้นะครับแทน เรียกว่าทีต้าหรือเซตานะครับ ซึ่งครูขอเรียกเป็นเซตาแล้วกันนะครับ ก็บอกว่ากำหนดให้จำนวนจริงเซตาตัวนี้นะครับ จากจุดหนึ่งศูนย์วัดไปตามส่วนโค้งของวงกลมนะครับซึ่งจุดหนึ่งศูนย์ของวงกลม x y เนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ หวังว่าผู้คนจำได้นะครับคู่อันดับบนแกน x แกน y ด้าน x ตรงนี้ x ด้านขวาเป็นหนึ่งด้านซ้ายเป็นลบหนึ่งถูกไหม ส่วนตรงนี้ y เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งข้างล่าง นะครับ อันนี้คือลบหนึ่งนะครับ ทีนี้การที่ x เป็นหนึ่งเนี่ยแปลว่า y เป็นศูนย์อยู่บนแกน x นะครับ y เป็นศูนย์ ด้านซ้าย x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ด้านบน y เป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์ด้านล่าง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์นะครับปกติ x x อยู่ด้านซ้ายนะครับ y อยู่ด้านขวานะคู่อันดับ x y นะครับ ทีนี้ต่อไปก็บอกว่านะครับเซตาที่เราพูดถึงเนี่ยถ้ามากกว่าศูนย์ก็ว่ามากกว่าศูนย์คือเซตาเป็นบวกนักเรียนคำว่าเซตามากกว่าศูนย์คือเซตาเป็นบวกนั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเซตาเป็นบวกเนี่ยจะเป็นการวัดส่วนโค้งจากจุดหนึ่งศูนย์จะวัดจากจุดเนี้ยวัดไปทิศทางทวนเข็มนาฬิกาหมายความว่าถ้าเซตาบวกให้เราวัดทวนเข็มนะครับถ้าครบหนึ่งรอบก็เท่ากับสองพายนะครับตามที่เราได้คำนวณไว้เมื่อกี้ว่าหนึ่งรอบคือสองพายนะครับแต่ถ้าวัดถ้าเซตาน้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบให้นักเรียนวัดในทิศทางจากจุดเดิมครับจากคู่อันดับหนึ่งศูนย์เหมือนกันแต่ทิศทางกลายเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับก็แสดงว่าถ้าสมมติเซตาติดลบก็มาวัดตามนี้ถ้าครบหนึ่งรอบความยาวเท่ากับสองพายแต่เนื่องจากเราวัดตามเข็มก็จะเท่ากับลบสองพายนะครับอันเครื่องหมายลบกับบวกตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวที่จะบอกว่าความยาวติดลบแต่เป็นการบอกทิศทางนะครับเป็นการบอกทิศทางของเซตาเฉยๆนะครับทีนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับนักเรียนว่าเนื่องจากวงกลมหนึ่งหน่วยของเราเนี่ยนะครับเส้นรอบวงหนึ่งวงนะหนึ่งรอบเนี่ยเท่ากับสองพายนะครับเราพูดถึงความยาวบนเส้นรอบวงนะครูสรุปแบบนี้เมื่อกี้จากที่เราพูดถึงเซตาไปตรงเนี้ยนะครับไอ้รูปมือนี้ออกไปก่อนนะนะครับจากเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเซตาของเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เริ่มวัดจากจุดนี้ให้เริ่มวัดจากตรงนี้ตำแหน่งนี้เลยเริ่มวัดจากจุดนี้นะครับโดยถ้าวัดทวนเข็มให้ถือว่าเซตาเป็นบวกวัดตามเข็มให้ถือว่าเซตาเป็นลบนะครับทีนี้นั่นบอกว่าจุดที่เราเริ่มวัดนักเรียนจุดที่เราเริ่มวัดเนี่ยเป็นจุดที่ยังไม่ได้มีความยาวก็คือเป็นจุดศูนย์นั่นเองนะครับเซตาเป็นศูนย์นะครับและถ้าเราวัดจากจุดตรงเนี้ยที่ความยาวเป็นศูนย์วัดไปเรื่อยๆความยาวก็จะมากขึ้นถูกไหมมันก็คือระยะทางนั่นแหละมาจนครบหนึ่งรอบนั่นบอกว่าตำแหน่งที่ศูนย์กับตำแหน่งที่เป็นสองพายเนี่ยก็คือที่เดียวกันศูนย์กับสองพายนะครับศูนย์พายกับสองพายอยู่ที่เดียวกันนะครับทีนี้ด้านซ้ายครับด้านซ้ายถ้าวัดแค่ครึ่งรอบดังนั้นก็ต้องนำสองพายมาหารสองนะครับสองพายหารสองดังนั้นครึ่งรอบก็เท่ากับพายเดียวหนึ่งพายนะครับที่คำถามก็คืออยากให้พวกเราได้ลองคิดดูนะถ้าหนึ่งรอบเท่ากับสองพายถ้าครูหมุนเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งกลายเป็นสองรอบนักเรียนคิดว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ก็ต้องเท่ากับสี่พายถูกไหมครับเพราะมันบวกเพิ่มอีกสองพายนะครับดังนั้นตรงนี้แสดงว่าตำแหน่งศูนย์ตำแหน่งสองพายตำแหน่งสี่พายคือที่เดียวกันคือจุดเดียวกันคือพิกัดเดียวกันก็คือขั้วดับหนึ่งศูนย์พิกัดก็คือขั้วดับนะครับคือตำแหน่งเดียวกันก็คือว่าขั้วดับหนึ่งศูนย์นะครับทีนี้แล้วถ้าสมมติจากสี่พายเราวัดมาถึงตรงนี้วัดไปอีกรอบหนึ่งมันก็ต้องกลายเป็นหกพาย ถูกไหมครับ นั้นตรงนี้ครูเลยเขียนไปว่าอ๋อดังนั้นต่อไปถ้าเราเจอนะจำนวนคู่และมีตัวพายเลขคู่และมีจำนวนเต็มคู่นะครับและเป็นพาย นะครับก็คือทุกเลขอยู่ตำแหน่งนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบพาย หนึ่งพันสองร้อยพาย หนึ่งพันห้าสิบสองพายนึกออกไหม อะไรก็ตามที่เป็นเลขคู่อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดพิกัดก็คือหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วถ้าติดลบล่ะเลขคู่ยังคงอยู่ทางขวาไหมนะครับลองดูนะนักเรียนถ้าติดลบก็คือใช้ว่าหมุนตามเข็ม นะครับหมุนตามเข็มกลายเป็นลบสองพายหมุนไปอีกรอบหนึ่งก็จะติดลบไปอีกสองพายก็เป็นลบสี่พายหมุนอีกรอบก็เป็นลบหกพายนั้น ไม่ว่าจะเต็มคู่บวกหรือคู่ลบนะครับยังไงก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันก็คือ ที่ตำแหน่งหนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับ และตำแหน่งนี้นะครับด้านซ้ายของเราเนี่ยหนึ่งพาย นะครับหนึ่งพาย ด้านซ้ายของเราตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าวัดมาครึ่งรอบเท่ากับหนึ่งพายดังนั้นครึ่งรอบด้านล่างก็ต้องเท่ากับหนึ่งพายด้วยถูกไหม นะครับ จากตรงนี้เรานึกถึงความยาวสมมติจากตรงนี้วัดถึงตรงนี้หนึ่งกิโลเมตรและส่วนโค้งด้านล่างถ้ามันยาวเท่ากับด้านบนก็ต้องเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรเหมือนกัน นะครับอืม แต่ของเรามันก็คือหนึ่งพายข้างล่างก็หนึ่งพายบวกกันได้สองพาย ฉะนั้นถ้าเราบวกไปอีกทีนึงก็ต้องกลายเป็นสามพาย ถูกไหมครับแล้วตำแหน่งสามพายกับตำแหน่งพายเดียวคือที่เดียวกัน จากสามพายบวกมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นสี่พายบวกไปฝั่งนี้ก็ต้องกลายเป็นห้าพาย นะครับก็จะเริ่มเห็นแนวโน้มว่าโอเคนั้นบอกว่าเลขคี่ก็อยู่ทางซ้ายเหมือนกันทุกตัว นะครับสิบเอ็ดพายก็ต้องอยู่ทางนี้สิบเก้าพายก็ต้องอยู่ตรงนี้ สามสิบเจ็ดพายก็ต้องอยู่ตรงนี้สี่สิบหกขอโทษสี่สิบเจ็ดพายก็ต้องอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็คือตรงตำแหน่งลบหนึ่งศูนย์นั่นเอง นะครับ ทีนี้ แล้วถ้าติดลบล่ะเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเราหมุนตามเข็มมาครึ่งหนึ่งก็ต้องกลายเป็นลบหนึ่งพายถูกไหม มาทางนี้เป็นลบสองพายมาทางนี้เป็นลบสามพายมาทางนี้เป็นลบสี่พายลบห้าพาย ก็แสดงว่าต่อให้เป็นบวกหรือเป็นลบ ตำแหน่งคี่พายก็อยู่ที่เดิม นะครับเลขคี่แล้วก็ตัวพายคูณอยู่เนี่ยก็อยู่ที่เดิมก็คือพิกัดเดียวกัน นะครับ ทีนี้ตัว ระยะทางหรือเซตาที่สำคัญที่นักเรียนต้องรู้มีอยู่สามตัว เอามีอยู่ห้าตัวนะครับตัวแรกก็คือจำนวนเต็ม นี่คือตำแหน่งของจำนวนเต็มก็จะมีสองคำตอบ นะครับ คือในหัวข้อนี้นะครับนักเรียนโจทย์จะให้ความยาวเซตามาแล้วถามว่าตรงกับพิกัดอะไรดังนั้นนักเรียนจะต้อง มีหลักการในการ ดูว่า ถ้าสมมติว่าสมมติกูถามยี่สิบพายเท่ากับตรงกับพิกัดใดนักเรียนต้องตอบได้ว่าหนึ่งส่วนหนึ่งขั้วอันดับหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าครูถามว่ายี่สิบสามพายตรงกับขั้วอันดับอะไรนักเรียนต้องรู้ว่าอ๋อยี่สิบสามเป็นเลขคี่นะยี่สิบสามพายเป็นเลขคี่นะต้องตรงกับตำแหน่งก็คือลบหนึ่งศูนย์ นะครับประมาณนี้ นี่ก็คืออันแรกยังมีทั้งหมดห้าอันนะครับที่ต้องที่ต้องทำความเข้าใจ อันแรกก็คือจำนวนเต็มมีสองด้านคือไม่ซ้ายก็ขวา ต่อไปครับ เรารู้ว่าตรงนี้ยาวมาจนถึงครึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งพายงั้นถ้าครูตัดแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นพายส่วนสอง งั้นตำแหน่งบนแกน y ตรงนี้จะเป็นลักษณะของพายส่วนสอง นะครับ และครึ่งหนึ่งก็คือพายส่วนสองครึ่งนี้ก็ต้องยาวพายส่วนสองเหมือนกันนะครับ ความยาวเท่ากันทุกโค้งเลยนะครับ งั้นตรงตำแหน่งด้านล่างตรงนี้จริงๆด้านล่างตรงนี้นักเรียนไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ครูบอกบอกให้ทราบไว้เฉยๆนะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสามพายส่วนสอง อธิบายให้ฟังนิดนึงว่ามาจากไหนนะครับเนื่องจากส่วนโค้งตรงนี้เท่ากับหนึ่งส่วนสองถูกไหมหนึ่งพายส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสองนี่แหละ งั้นบวกไปอีกหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองนักเรียนไม่ต้องสนใจตัวพายก่อนนะตัวพายเป็นแค่ตัวคูณเฉยๆได้สองส่วนสองหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ก็คือเท่ากับหนึ่งพายตัวนี้แหละ นะครับ งั้นบวกมาอีกหนึ่งส่วนสองดังนั้นจากสองพายส่วนสองก็กลายเป็นสามพายส่วนสอง นะครับงั้นบวกมาอีกส่วนสองอีกอีกหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นสี่พายส่วนสองหรือเท่ากับตัดทอนแล้วก็คือสองพายตัวนี้ นะครับ งั้นตรงนี้อันนี้ถามว่าตัวนี้สำคัญมากไหมไม่มากเท่าไหร่นะครับไม่มากเท่าไหร่แต่รู้ไว้ก็ดีนะครับรู้ไว้ก็ดีกว่า นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้หมายความคำว่าพายก็คือความยาวเป็นครึ่งวงกลมถูกไหมงั้นคำว่าพายส่วนสองก็คือเอาครึ่งวงกลมมาแบ่งเป็นสองส่วน นะครับ พายส่วนสามก็คือหมายความว่าเอาครึ่งวงกลมเนี้ย มาแบ่งสามส่วน ตำแหน่งนี้ก็เป็นพายส่วนสามตำแหน่งนี้ก็คือสองพายส่วนสามเพราะว่าเขายาวมาเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองไงนะครับเป็นสองพายส่วนสามจากสามส่วนตรงนี้ก็คือสองส่วน นะครับ พายส่วนสี่หมายความว่าเอาครึ่งวงกลมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับตรงนี้คือครึ่งวงกลม แบ่งเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเอาเส้นนี้เป็นตัวแบ่งด้วยนะ แล้วก็ส่วนที่สามแล้วก็ส่วนที่สี่ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นพายส่วนหนึ่งพายส่วนสี่ ตรงนี้ก็คือสองพายส่วนสี่แต่มันตัดทอนอย่างต่ำได้เป็นพายส่วนสองนะตรงนี้ก็กลายเป็นสามส่วนส่วนที่สามก็คือสามพายส่วนสี่ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพายส่วนหกก็คือหมายความแบ่งครึ่งวงกลมออกเป็นหกส่วน หกส่วนมีเส้นไหนบ้าง ก็หมายความด้านซ้ายสามส่วนด้านขวาสามส่วน นะครับก็ได้หนึ่งส่วนหก สองส่วนหกตัดทอนแล้วนะเหลือหนึ่งส่วนสาม สามส่วนหก สี่ส่วนหกห้าส่วนหก นะครับ ก็ตัวนี้สำคัญนี่คือตัวที่สำคัญ นะครับทีนี้แล้วแต่ละความยาวต่างๆตรงนี้นักเรียนจะต้องมาทำความเข้าใจว่าอ้าวแล้วตำแหน่งที่พายส่วนสามพายส่วนสี่พายส่วนหกเนี่ยนะครับ ตำแหน่งของเขาคู่อันดับของเขาคืออะไรเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาออกข้อสอบครูจะถามว่าพายส่วนสาม ยี่สิบเจ็ดพายส่วนสาม ยี่สิบแปดพายส่วนสามแบบเนี้ยตรงกับตำแหน่งใดคู่อันดับอะไรประมาณนี้นักเรียนต้องตอบได้ นะครับ ทีนี้ แล้วมีวิธีการหายังไงโดยปกติเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้วิธีการพิสูจน์แต่ครูให้เป็นเทคนิคการการจำไปเลยดีกว่าเนาะนะครับมันจะได้ เพราะการพิสูจน์เราคงไม่ไปนั่งพิสูจน์ทุกครั้งว่าเอ้ยตำแหน่งพายส่วนสามต้องพิสูจน์ทุกรอบว่าเอ้ยพายส่วนสามต้องตรงคู่อันดับไอเนี้ยนึกออกไหม ให้เราเป็นเทคนิคการจำง่ายๆไปเลยดีกว่า ว่าตำแหน่งพายส่วนสามพายส่วนสี่พายส่วนหกคู่อันดับเขาดูยังไงนะครับ ก็มีหลักการ เทคนิคคือแบบนี้นะครับเนื่องจากเราก็ครูใช้เป็นมือนะครับรูปมือตรงนี้ นะครับรูปมือ นะครับ สังเกตว่ามือของเรามีห้านิ้วนะครับก็วางท่าไปเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่า มือเราเนี่ยนะครับนิ้วก้อยอยู่บนแกนแกน x เลยนะครับตรงนี้แกน x เลยนิ้วหัวแม่มือก็อยู่ตรงกับแกน y เลยนะครับ นิ้วชี้เนี่ยมองเสมือนว่าเป็นพายส่วนสามดังนั้นต่อไปเราจะจำว่าพายส่วนสามคือนิ้วชี้ นะครับนิ้วกลางก็คือพายส่วนสี่แล้วก็นิ้วนางก็เป็นพายส่วนหก นะครับ ประมาณนี้ นะครับมองให้ตรงกับนิ้ว ทีนี้หลักการดูเนี่ยนะครับตอนนี้จำได้แล้วนะอันดับแรกต้องจำไม่ได้ก่อนว่าอ๋อไอเราปิดตานึกอ๋ออันนี้ก็คือแกน y มองมองแนวนี้นะ มองนี้อันนี้ก็คือแกน y อันนี้ก็คือแกน x แกน y คือครึ่งวงกลมหารสองก็คือพายส่วนสองพายส่วนสามพายส่วนสี่พายส่วนหกไล่ลงไป นะครับส่วนตรงนี้ก็คือศูนย์หรือสองพายนั่นเอง นะครับ ทีนี้นะครับมาเทคนิคการหาคู่อันดับกันนะครับให้น้องดูแบบนี้ ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ จำได้แล้วนะพายส่วนสองหงายมือลงแบบนี้หรือจะเอียงแบบนี้ก็ได้ครับ จะเอียงแบบเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่นี่ครูวางแนวตั้งนะนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากจะรู้ว่าตำแหน่งที่พายส่วนสาม นะครับ เอาไว้หาคู่อันดับสามนิ้วนี้นะครับตำแหน่งที่พายส่วนสามเนี่ยตรงกับคู่อันดับอะไร สิ่งสำคัญคือพวกเราต้องรู้ว่าคู่อันดับเวลาเขาเขียนเนี่ยก็จะเขียน x มาก่อนแล้ว y มาทีหลังถูกไหม นะครับ และเวลาเขียนคู่อันดับเรื่องนี้จะต้องเขียนเป็น square root นิ้วส่วนสองเสมอ นะครับ อ่ะสมมติว่าครูอยากรู้ตำแหน่งของพายส่วนสามเนี่ยตรงกับคู่อันดับอะไรให้ใช้วิธีการก็คือ เก็บนิ้วชี้ลงมา งอนิ้วชี้ลงมานะครับพับนิ้วชี้ลงมานะครับ พับลงมา ได้แบบนี้ ฉะนั้นคู่อันดับ ทางซ้ายคือ x อันนี้คือครูหันหน้าเข้าหาครูนะฉะนั้นอันนี้คือซ้ายมือครูด้านนี้คือซ้ายมือก็ x เป็นหนึ่ง y เป็นสาม x y นะครับอันนี้ก็คือเปรียบเทียบกับลูกน้ำนี่แหละนะครับไอตัวนิ้วที่งอเข้ามาก็คือลูกน้ำอันหนึ่งกับสามตรงนี้ให้เขียนเป็นรูทนิ้วส่วนสองก็เป็นรูทหนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสองนะครับตามสูตรที่ฝ่ามือเห็นไหม นั้นที่ตำแหน่งพายส่วนสามตรงนี้คู่อันดับก็จะได้เป็นรูทหนึ่ง ส่วนสองกับ รูทสามส่วนสอง นะครับ ต่อไปถ้าอยากรู้ตำแหน่งของพายส่วนสี่ก็เหมือนกันครับนักเรียนก็ต้องงอนิ้ว นิ้วกลางเข้ามานะครับงอนิ้วกลางเข้ามา นะครับพองอนิ้วกลางด้านซ้ายเหลือสองนิ้วด้านขวาเหลือสองนิ้วก็จะเป็นคู่อันดับก็จะกลายเป็น root สองส่วนสองกับ root สองส่วนสอง นะครับ square root นะครับถ้าจะเรียกให้ถูกจริงๆเรียกว่า square root สองส่วนสอง นะครับ แล้วพอเป็นนิ้วนางครับนิ้วนาง พายส่วนหก ด้านซ้ายเหลือสามนิ้วด้านขวาเหลือหนึ่งนิ้วนะครับก็จะได้เป็น root สามส่วนสองกับหนึ่งส่วน square root หนึ่งส่วนสอง นะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวไหนที่ถอด root ได้นักเรียนถอด root ด้วยนะครับอย่างเช่น root สามมีอะไรยกกำลังสองและสามไม่มีถูกไหมแต่ว่า root หนึ่งเนี่ย square root หนึ่งก็คือหนึ่งเพราะหนึ่งยกกำลังสองได้ ได้หนึ่งนะครับ ฉะนั้นตัวปกติ square root หนึ่งเราจะไม่ใส่นะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็จะตรงกับขั้วอันดับแบบนี้ นะครับอ่าแล้วส่วนพายส่วนสองล่ะเราจะดูไหมพายส่วนสองคุณแนะนำว่าเราจะไม่ดูจากนิ้วนะครับเราจะดูจาก จากแกนนะครับ เพราะว่าบนแกนมันก็คือขั้วอันดับศูนย์ หนึ่งอยู่แล้วนะครับตำแหน่งของพายส่วนสองก็มีสองจุด นะครับศูนย์ หนึ่ง กับศูนย์ ลบหนึ่งขึ้นอยู่ว่าอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง นะครับต้องอธิบายแบบนี้ว่าถ้าเซตาของเราเซตาก็คือตัวตัวความยาวบนส่วนโค้งตรงนี้นะครับ เซตาเป็นจำนวนเต็มคำตอบเป็นไปได้สองทางครับ อยู่ไม่ซ้ายก็ขวา ขึ้นอยู่ว่าเต็มบวกหรือเออขอโทษขึ้นอยู่ว่าเต็มคู่หรือเต็มคี่ นะครับ คำตอบมีแค่สองคำตอบพิกัดนะครับมีแค่สองด้านก็คือไม่ซ้ายก็ขวา นะครับขึ้นอยู่ว่าถ้าคู่ก็อยู่ทางขวาคู่อันดับหนึ่งศูนย์ถ้าคี่ก็ด้านซ้ายคู่อันดับลบหนึ่งศูนย์ พายส่วนสองก็มีสองพิกัดเหมือนกันครับไม่ด้านบนก็ด้านล่าง ตรงนี้ไม่มีเทคนิคอาจจะต้องมี จะบอกว่าไม่มีเทคนิคก็ไม่ได้มีเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีกันว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะอยู่ด้านบนเมื่อไหร่จะอยู่ด้านล่างจะมองเป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ไม่ได้ครับเพราะว่าสังเกตว่าด้านบนก็เป็นหนึ่งพายส่วนสองก็เป็นเลขคี่นะ ข้างล่างก็เลขคี่นะครับดังนั้นเดี๋ยวจะมาหาวิธีกันอีกทีหนึงว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะอยู่ด้านบนเมื่อไหร่จะอยู่ด้านล่าง นะครับ งั้นถ้าเป็นพวกพายส่วนสองก็มีสองคำตอบเหมือนกันครับไม่ศูนย์ หนึ่งก็ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งด้านบนศูนย์ลบหนึ่งด้านล่าง นะครับแต่สามนิ้วของเราเมื่อกี้เนี่ยนะครับพายส่วนสามไม่ได้มีแค่สองคำตอบมีสี่คำตอบครับ พายส่วนสามจะภาคที่หนึ่งจะภาคที่สองจะภาคที่สามและจะภาคที่สี่มีพายส่วนสามหมดเลย นะครับ ซึ่งแต่ละจตุภาคเนี่ยใช้เลขเดียวกันแต่ต่างกันที่เครื่องหมาย นะครับ เรามาดูแบบนี้เนื่องจากจตุภาคที่หนึ่งเมื่อกี้เราหาขั้วอันดับมาแล้วถูกไหมตรงเนี้ย นะครับมาลองทบทวนใส่ขั้วอันดับกันดูดิ ในภาคที่หนึ่งตรงเนี้ยพายส่วนสามนิ้วนี้ ขั้วอันดับหนึ่งส่วนสองคือค่า x นะครับ จริงๆมันคือ root หนึ่งนะ square root หนึ่งแต่เราไม่ต้องใส่นะกับ square root สาม ตัวนี้ต้องใส่นะครับเพราะ root สามกับสามไม่เท่ากันแต่ root หนึ่งกับหนึ่งเท่ากัน ส่วนที่พายส่วนสี่ตรงนี้ก็ square root สองส่วนสอง กับ square root สองส่วนสอง นิ้วนี้นะครับเหลือสองนิ้วกับสองนิ้ว ส่วนตัวนี้นะครับก็พายส่วนหกก็คือนิ้วนี้เหลือสามนิ้วกับหนึ่งนิ้วก็เป็น square root สามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นในจุลภาคที่สองนะครับ ก็ใช้เลขเดียวกันนะครับ แต่ว่าต่างที่เครื่องหมายต่างกันยังไงต้องบอกพวกเราแบบนี้ว่าปกติแกน x เนี่ยนะครับแกน x ด้านขวาเรารู้อยู่แล้วว่าขวา x เป็นบวกถูกไหมด้านซ้าย x เป็นลบ ดังนั้น ให้ครูครูจะใส่เครื่องหมายแบบนี้ด้านขวา x บวกไม่ว่าจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างถ้า x เป็นบวกหมดด้านซ้าย x ลบ นะครับ และด้านบนอันนี้มาดูเครื่องหมายบนจะแกน y บ้าง ด้านบนเนี่ย y เป็นบวก แต่ด้านล่าง y เป็นลบ นะครับก็จะได้เป็นเครื่องหมายตามจตุภาคทั้งหมดสี่จตุภาคที่แตกต่างกัน นะครับ ทีนี้ ในภาคที่หนึ่งแน่นอนครับตัวเลขทุกตั้งคู่อันดับ x y ตรงนี้เป็นบวกหมดอยู่แล้ว นะครับ ศูนย์ หนึ่งไม่ได้อยู่บนจตุภาคหนึ่งหรือสองนะครับแต่อยู่บนเส้นแบ่งจตุภาคหรืออยู่บนแกน y นั่นเองนะครับ นั้นตัวที่จะเปลี่ยนก็คือสามคู่อันดับนี้แหละ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วในจตุภาคที่สองเนี่ยนะครับ พายส่วนสองพายส่วนสามตรงนี้ นะครับก็จะมีคู่อันดับเดียวกับพายส่วนสามแต่เครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็น x เป็นลบ y เป็นบวก นั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้านักเรียนจะเขียนคู่อันดับที่ตำแหน่งของสองพายส่วนสามตัวนี้ x เป็นลบ y เป็นบวก นะครับตรงนี้พายส่วนสี่ครับนิ้วไหน พายส่วนสี่ก็คือนิ้วกลางเมื่อกี้ให้ดูที่พายส่วนสี่ตรงนี้ นะครับนิ้วกลางดังนั้นคู่อันดับยังไงก็ต้องรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสองอยู่แล้ว นะครับอุ้ย นั้นยังไงก็เป็นรูทสองส่วนสอง กับรูทสองส่วนสองอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าจตุภาคที่สอง x ต้องเป็นลบ และ ห้าพายส่วนหกครับพายยังก็ยังคงคงพายส่วนหกยังไงทุกตัวที่เป็นพายส่วนหกยังไงก็ต้องมาดูที่นิ้วนางหมดเลย นะครับคู่อันดับรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง นะครับแต่แค่เครื่องหมายที่ x เป็นลบ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าครูพูดถึงความยาวในภาคที่สามนักเรียน ความยาวในภาคที่สามนะครับ ตัวตรงนี้นะครับก็จะมีสามตำแหน่งเหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นเจ็ดพายส่วนหก แล้วก็ห้าพายส่วนสี่ แล้วก็สี่พายส่วนสาม นะครับ นั่นว่าตำแหน่งของไอ้เจ็ดพายส่วนหกตัวเนี้ยนะครับตำแหน่งของเจ็ดพายส่วนหกคู่อันดับจะเหมือนกับห้าพายส่วนหกแต่ว่าแก้เป็นลบทั้งสองตัวเลยเพราะอยู่ในภาคที่มันติดลบทั้งคู่ทั้ง x เป็นลบ y ก็ติดลบเพราะอยู่ด้านล่าง อะไรประมาณเนี้ยนะครับอันถ้านักเรียนเขียนหมดนะนะครับเขียนหมด สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะประมาณนี้ นั้นจริงๆครูไม่อยากให้นักเรียนเขียนหมด แค่จำให้ได้ว่า ถ้าพายส่วนสามต้องดูคู่อันดับจากนิ้วไหนพายส่วนสี่พายส่วนหกนิ้วไหน นะครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายมาใส่ตามว่าอยู่จุลภาคไหนแล้วการเช็คจุลภาค r ยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่ง ว่าอยู่จุลภาคไหนนะครับตอนนี้ก็คือเอาอันนี้ได้ก่อน ตอนนี้ทุกคนต้องได้แล้วนะ นะครับได้แล้วว่าอ๋อจำนวนเต็มอยู่บนแกน x ไม่ซ้ายก็ขวา ถ้าเป็นพายส่วนสองไม่บนก็ล่างนะครับ และถ้าเป็นพวกพายส่วนสามพายส่วนสี่พายส่วนหกต้องดูจากนิ้วไหนยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงความยาวอันนี้นิดหนึ่งนะครับ นักเรียนเห็นได้ว่าความยาวที่เป็น พายส่วนหกจริงๆความยาวพายส่วนหกคือยาวแค่นี้นะครับนี่หนึ่งพายส่วนหก นะครับ ตรงนี้ก็คือพายส่วนสี่ ตรงนี้ก็ยาวไปถึงพายส่วนสาม ถ้ายาวไปถึงพายส่วนสองครึ่งของครึ่งวงกลมอีกทีนึงนะครับตรงนี้เรียกว่าเสี้ยวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะครับครึ่งวงกลมตัวนี้นะครับ สิ่งที่ครูอยากให้สังเกตก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความยาวที่สัมประสิทธิ์ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งพายส่วนหก หนึ่งพายส่วนสี่หรือหนึ่งพายส่วนสาม ทุกตัวล้วนแต่ความยาวไม่ถึงครึ่งวงกลม ไม่ถึงแกน y เนอะไหมความยาวไม่ถึงแกน y นะครับจะถึงแกน y ก็ต่อเมื่อความยาวต้องเป็นพายส่วนสอง นะครับ โอเคไหมสังเกตที่สัมประสิทธิ์ก็แล้วกัน สังเกตที่ตัวเลขตรงนี้มันต้องเป็นหนึ่งส่วนสองคือครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่บนแกน y แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนหก คือไม่ถึงแกน y นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสองส่วนสามหรือสามส่วนสี่หรือห้าส่วนหกตัวเลขทุกตัวตัดทอนไม่ได้แล้วนะ สังเกตว่าสองส่วนสามคือเศษไม่ใช่หนึ่ง สามส่วนสี่ตัวเศษไม่ใช่หนึ่งและห้าส่วนหก ตัวเศษไม่ใช่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการความยาวข้ามแกน y หมดเลย นะครับ ตัวนี้ นักเรียนไม่ต้องรู้หรอกว่าอ้าวแล้วสองส่วนสามกับสามส่วนสี่ใครจะยาวกว่ากันในตรงนั้นไม่ต้องไปรู้หรอกนะครับ ขอแค่พวกเรา รู้แค่ว่าต่อไปถ้าเจอพวกนี้นะครับเลขกลุ่มนี้ตัวเลขจะยาวไม่ถึงแกน y เลขกลุ่มนี้ จะยาวข้ามแกน y นะครับ โอเค